ดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อันนี้ก็จะพามา ดูนะครับ จากตู้ กระแทกข้างนะครับ ตัวนี้ เป็นตู้กระแทกข้างนะครับ ผมจะเอามาทำเป็นตู้ ออเดอร์9นะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะทำให้ชมนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ จะถ่ายให้ชมนะครับ ผมก็จะเอาอันนี้ออก อันนี้ผมก็จะตัดออก ตัดตัวนี้ออก นี่ก็ตัดออก แล้วก็ปิดด้านนี้นะครับ ตัดไม้มาปิดด้านนี้ไว้ ก็ทำกรอบหน้าใส่นะครับ เฉียง ใส่ ด้านหน้านะครับ แล้วก็เสร็จ เพราะว่า ตอนแรกว่าจะตัดไม้ใหม่มาทำครับ แต่ว่า มันนานนะครับ ก็เลย จะเอาตู้นี้ทำนะครับ เดี๋ยวจะมาชมเสียงกัน ว่าเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้ช่วงดอกนะครับ เป็นตู้ปิดนะครับ ตู้นี้ นี่ครับ ช่วงดอกมันประมาณ7เซนนะครับ ช่วงดอก ช่วงที่เราทำดอกนะครับ เพราะว่า ดอกมันดอก3นิ้วนะครับ ดอก3นิ้วทำช่องลมมัน ช่วงลมมัน7เซนนะครับ นี่ คือเราปิดไว้นะครับ ถ้าเราเปิดช่องลม เสียงมันจะไม่ค่อยออกครับเบส ตามที่ผมเคยทำมานะครับ เพราะว่าดอกมันเล็ก ดอก3นิ้วนะครับ อันนี้ดอก3นิ้ว ถ้าเราทำช่องพอร์ตลม ถึงจะทำช่องพอร์ตลมแบบ เล็ก เสียงมันก็ไม่มีเบสนะครับ ตามที่ผมทำตู้มา ตู้เล็กมานะครับ ถ้าอยากให้มันมีเบสเราต้องทำตู้ปิดนะครับ ดอกมันเล็ก ทำ ตู้ปิดแล้วก็ต้องแบบว่า ช่วงห้องลมนะครับ ต้องให้มันพอดีกับดอกนะครับ มันจะได้มีเบสแบบยาวๆนะครับ อันนี้ นี่ ก็จะประมาณ7เซน อันนี้ก็จะ ช่วงห้องดอกมันก็จะประมาณ นี่ครับ 8.5 นะครับ อันนี้ 8.5 8.5 คูณ7เซนนะครับ อันนี้ คือห้องดอกนะครับ ห้องดอกแบบช่วงลมมันอยู่นะครับ ที่จะทำเป็นเบส ได้ออกมาเต็มที่ แล้วก็เผื่อด้วยครับ เพราะว่าดอกเรามัน3นิ้ว ความใหญ่ของดอกมันประมาณสัก7เซนนะครับ วัดจากนี่มานี่ประมาณ7เซน ตู้แล้วก็ ไม้แล้วก็ตัดเผื่อด้วยครับ อันนี้ถึงจะ7เซนก็จริงนะครับ แต่ว่า ยังไม่วัดแบบไม้นะครับ ช่วงไม้ นะครับ ช่วงไม้จะประมาณ 8.5 ถ้าเอารวมกับไม้เลยซ้ายขวาก็จะประมาณ9เซนนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครจะทำเป็นตู้4นิ้วก็วัดเผื่อไปอีกก็ได้ครับ วิธีคำนวณตู้เราก็เอาดอกลำโพงมานะครับ ความลึกของตู้ก็เอาประมาณ สัก ความใหญ่ของดอกนะครับ สมมติว่ามันใหญ่7เซนใช่ไหมครับ ดอกมัน พื้นหลังมันเราทำสัก7เซนก็ได้ครับ อาจจะทำเล็กกว่านั้นก็ได้7คูณ7ก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะเอา7เซน นี่จากนี้มานี่7เซนนะครับ แล้วความสูงมันก็จะประมาณ 8.5 นะครับ เผื่อไม้เผื่อดอก ที่เราจะใส่ไปได้ ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครจะทำเป็น 4.5 นิ้วก็เราก็มาดูไม้บรรทัดครับ 4.5 นิ้ว นี่ มันก็จะทำตู้ใหญ่ประมาณสัก 13 เซนครับ ประมาณนี้ 13 เซน 12 เซน แล้วก็เผื่อไว้ให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ เผื่อดอกเผื่ออะไรแล้วด้วยนี่ ระยะห่างมันก็จะประมาณ นี่เอาประมาณ 13 เซน ส่วนใครจะทำเป็นแบบว่า 6.5 นิ้วหรือว่า ใหญ่ๆก็ นี่ครับ เอาตู้ประมาณสักสมมุติว่าดอก 6.5 นิ้วใช่ไหมครับ ดอกมันก็จะประมาณนี้ ตู้เราก็จะนี่เผื่อข้างละ เซนก็ได้ครับ เอาประมาณสักนี่ 19 แบบนี้ ความใหญ่แบบ กว้างคูณยาวแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ที่ผมคิดนะครับ ซ้ำไม่ซ้ำผมไม่รู้นะครับ แต่ว่านี่ที่ผมคิดออกมานะครับ จากที่ผมทำตู้ลำโพงมานะครับ ดอกเล็ก คิดคำนวณก็จะประมาณนี้แหละครับ ทำเล็กไป ผมเคยทำเล็กนะครับ เพราะว่าดอกมันเล็ก ผมเคยทำปล่อยช่องลมแบบว่าให้มันเล็ก นี่ทำเป็นตู้ปิดนะครับ แต่ว่า ช่วงจาก หน้าดอกมาหลังดอกแบบว่าเป็นแม่เหล็กใช่ไหมครับ ผมทำ เล็กทำประมาณสัก5เซน เบสไม่ออกครับ เสียงเบสไม่ออกเลย ดอกมันเล็ก มันก็จะออกแค่นิดเดียว มันจะเบามากเลย ทำ4เซนก็ ไม่ออกครับ เราต้องเอาประมาณเผื่อดอกมันกระพือด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้ แต่ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะครับ ผมก็พูดมั่วไปอย่างนั้น ผมทำแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไงครับ จะทำเป็นตู้ออเดอร์ 9นะครับ อันนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ